สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพี่แคท เกมครับทุกคนนี่ผมจะมาเล่น จะไป ซอมบี้ที่แอปเป็นแอปที่หายากนะทุกคนแต่ถ้าเป็น App Store จะไม่มีแต่ถ้ามีใน Play Store ก็จะมี วันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้นะเป็นเกมที่ ไม่ได้หากันง่ายๆนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาหมดแบบไม่เอามาตัดแล้วก็กระสุนเก็บกันก่อนนะทุกคน เพื่อความมันนะทุกคนเริ่มกันเลยเย้ มันได้ตัดเจ็ดหรอ ไป เสียงดังมากเลยทุกคน ก็ดังอยู่นะ เอาเป็นนิด ไม่ฮะแค่จะเป็นแบบทหารทหาร โอเค เดี๋ยวแล้วมันแบบไหนบ้าง ถ้าเมสอง หนึ่ง นี้ damage หนึ่ง นี่กัดจะไม่ช่วยเลยใช่ไหม เดี๋ยวจะเอาปืนแบบทหารนะทุกคนอันนี้มันไม่เอากากเกินไปค่ะ ถ้าหรอปะสอง สอง
ลุงหนุ่มอย่าแตะคอม
อย่าง เอาอันไหนดีอะที่เป็นของทหารอันนี้ก็ได้เนี่ย มันเป็นของทหารเนี่ยแหละ เอ้ย น่ากลัวจัง เฮ้ยทุกคนอันนี้น่ากลัวอยู่นะทุกคน ใช้ได้ใช้ได้กดไลค์ นี่ไง ปืนนี้มันไม่แรงอ่ะเอาแบบโจรดีกว่าทุกคน โจรน่าจะสนุกกว่าทุกคน ใครเห็นด้วย ไม่มีเลย ใครมีก็ยกมือขึ้นด้วยและอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะทุกคน แต่กดติดตามก็คือการกดสีไอ้ปุ่มสีแดงๆที่อยู่ข้างล่างทุกคนแค่กดตรงนั้นก็จะถือว่าคุณเป็นคนที่ดี กดให้หน่อยเถอะกดให้เถอะนะ โจรโจรโจรผมคือโจร อย่าเอาส่งเงินมา เอาเฮ้ย ส่งเงินมาเงินมาส่งเงินมาสิ เย้ใจเย็น ลุงรักธนาคารตำรวจมา ตำรวจมาตำรวจมา ตำรวจมาแล้ว เว้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็น ชีสตำรวจอมตะ อุ๊ยกระเด็นกระเด็น กระเด็นเหรอกระเด็นเหรอ มันไม่ ไม่สะใจ จะเป็นบ้าอีกแล้ว โอ้โห damage 22 damage เยอะมาก18 8 45 ว่า โหสั่นเลย อันเนี้ย What the hell โคตรจะแรง damage แรงจริงอิงออน อิงออน damage 50 damage 50ไปละ ต้องอันนี้ เพื่อ เทลานัดเลยจ้ะ มาดิ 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 ไอ้มั่งยิง ไปโดนใครวะ โอ้ ยิงหนึ่งมัน ชัดเจนดี โอเค ว้า เกมนี้มีความรุนแรงสำหรับเด็กนะ น่าใจเย็นใจเย็น ไปเลย ยิงเลย ยิงเลย ใจเย็นน้อง ไปเลย ยิง ยิงเลย ยิงเลย เฮ้ยผมชอบปืนนี้ว่ะ แล้วธนูอ่ะ7ปืนแรงนะ6 8โอเค อะไรที่มันปืนอะไรที่มันแรงที่สุดเหรอผมว่าน่าจะเป็นไอ้ไรเฟิลตัวนี้แหละน่าที่จะแรงที่สุดใน ไม่อันนี้น่าจะแรงกว่านะ เฮ้ยผมอยากได้ปืนพวกนี้ แต่มันให้ดูคลิปวิดีโออะไรก็ไม่รู้ติงตองอ่ะ พูดแบบไม่เกรงใจอ่ะเอ้ย เอาไปก่อน ฉันจะทำให้พวกแกเละ ดารารารา เออ ตลอดตลอดมีแล้วสวยแล้วทุกคน เฮ้ย ทุกคนมันมาก ตัวคันมาด้วยคานเหรอ คานเหรอโอ้โหกระเด็นเลย จะพูดอะไร ยังเหรอ ยัง เออ เออ อืม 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 ตำรวจมา แกว่าแกเฟี้ยว แต่ไม่ เตะเตะยิงต่อต่อ เฮ้ยเอาไม่ตายใส่หูฟังอยู่ ไปทั้งคู่เลย เออใจเย็นใจเย็นยายใจเย็นยาย ใจร้อนเป็นไรหรือจ๊ะ มัน ยายไม่พอใจ ให้ดูคนแม่งเลย แป๊บนึง โอ้มันน่าจะกลัวฉันนะ อย่างมันอ่ะทุกคนโคตรจะมันเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยอย่า เฮ้ยทุกคนมันว่ะ เฮ้ยเกมนี้อย่าลืมไปโหลดเล่นนะแต่ไม่ได้หาโหลดเล่นกันง่ายๆนั่นน่ะ เฮ้ยไม่ตาย ถึงเวลาที่ผมจะปล่อยพื้นที่ผม จับ 1.5 1.5 1ไร้ประโยชน์ ให้ไม่12 12 12ไปไว้ก่อนแล้วกัน ไร้ประโยชน์ ปืนพกนี้น่าจะแรงสุดแล้วนะทุกคน ปืนพกไม่มีอันไหนแรงเท่านี้แล้วอ่ะอันนี้เอ้ยเดี๋ยว อันนี้6เอานี่ก็6เหมือนกันเนี่ย เกมถึงเวลาเล่นแล้วสิ มาดิ มา มาเลย แกกลับไปลงนรกซะจ้า แล้วก็ยิงโต้ ใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆ ตีนวะ มาใกล้ๆตีนมาใกล้ๆตีน อะไรอะ เป็นอะไร พี่เคยเล่นอยู่ในโทรศัพท์ ไป ฮะ เก่า ทุกคนเกมนี้ถามว่าเก่าไหม ไม่รู้น่าจะปี2000โอเคตอนนี้ผมต้องขอลาก่อนนะครับทุกคนเพราะว่านาฬิกาดังแล้ว จะเห็นรู้ไหมว่าผมตายยังไง วิธีตายคือโดนยิงฆ่าตาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคน อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe